สวัสดีครับพบกับรายการล่าข้ามเวลาครับกับผมพาทิตวิวัฒน์ประสกุลครับล่าข้ามเวลาวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปเปิดตำนานสุดขลังฆราวาสจอมขมังเวทอาจารย์แปลกร้อยบางแม้แต่พระยังเคารพครับจนวันนี้เปิดโปงคดีแตงโม เรื่องเล่าของอาจารย์แปลกจอมขมังเวทนั้นนะครับหากคุณเคยได้ยินชื่อวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีนะครับก็จะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามแห่งวัดสะพานสูงเจ้าของวิชาตะกรุดโสฬสมงคลอันโด่งดังนะครับโดยอาจารย์แปลกฮะท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เอี่ยมนั่นเองแม้จะสึกเป็นฆราวาสก็ขลังไม่แพ้ใครนะครับเล่ากันว่าพื้นเพเดิมเนี่ยก็เป็นคนเมืองนนท์โดยกำเนิดในคราวอุปสมบทที่วัดสะพานสูงก็เป็นพระรุ่นพี่ของหลวงปู่กลิ่นซึ่งบวชในยุคเดียวกันแต่อาจารย์แปลกนั้นบวชมาก่อนก็เลยแก่พรรษากว่าหลวงปู่กลิ่นท่านได้ศึกษาสภวิชาจากหลวงปู่เอี่ยมมาพร้อมๆกับหลวงปู่กลิ่นโดยเฉพาะวิชาการสร้างตะกรุดอันลือลั่นนั่นเองครับของสายวัดสะพานสูงตะกรุดของท่านเนี่ยขลังมากนักนะครับเน้นหนักไปทางคงกระพันแล้วก็แคล้วคลาดเป็นหลักถึงขนาดที่นักเลงเมืองนนท์สมัยก่อนเนี่ยนะครับเชื่อกันถึงความเหนียวของพุทธคุณตะกรุดอาจารย์แปลก ปืนและก็มีดดาบเนี่ยไม่เคยต้องหวั่นกลัวเลยฮะถึงคราวที่จะต้องประลองกันเนี่ยถ้าได้อาราธนาตะกรุดของอาจารย์แปลกเนี่ยมีแต่จะวิ่งใส่กันนะครับเพราะว่าของท่านแรงจริงๆอันนี้เขาเล่าต่อๆกันมานะฮะ ด้วยความที่ท่านได้เคร่งศึกษาการสร้างตะกรุดให้ดีเลิศนะครับจนทำให้ท่านเนี่ยถึงขั้นร้อนวิชาหลวงปู่เอี่ยมจึงแนะนำให้ลาสิกขาเพื่อไปครองเพศฆราวาสจะดีกว่าแต่อาจารย์ท่านก็ยังให้ถือศีลและก็ข้อห้ามต่างๆอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ได้ถึงความขลังในการสร้างตะกรุดของอาจารย์แปลก หลังจากลาสิกขาชีวิตของท่านส่วนใหญ่จะอาศัยกินนอนอยู่บนเรือเพราะถือหลักที่ว่าความแรงและความขลังสามารถบรรเทาอากัปกิริยา และปล่อยวางได้ถ้าได้อาศัยอยู่บนน้ำท่านจึงไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเร่ร่อนไปเรื่อยๆปล่อยให้เรือลอยไปโดยไม่ใช้ไม้พาย เล่ากันว่าเวลาท่านเสกตะกรุดคนที่มาขอตะกรุดท่านต้องไปนั่งห่างๆพออาจารย์แปลกทำตะกรุดเสร็จก็จะโยนไปข้างหน้าที่ศิษย์มาขอแล้วก็เอ่ยวาจาให้ศิษย์เนี่ยก้มเก็บตะกรุดของท่านให้หน่อยเพราะมันกระโดดไปพอศิษย์เผลอก้มเก็บตะกรุดของท่านในช่วงวินาทีที่มือของศิษย์ได้จับสัมผัสตะกรุดแล้วเนี่ยในเวลานั้นอาจารย์แปลกก็จะหยิบหลาวไม้ยาวที่มีปลายเป็นเหล็กแหลมขว้างเข้าใส่อย่างแรง และก็เร็วด้วยนะฮะเพื่อจะหวังจะได้เข้ากลางหลัง แต่หลาวดังกล่าวเนี่ยก็จะกระดอนออกไปจากตัวศิษย์ทุกครั้ง ตัวศิษย์เองก็ตกใจไม่น้อยครับแต่ก็ทำให้เชื่อและก็ศรัทธาถึงอานุภาพของตะกรุดของอาจารย์แปลกนั่นเองและจะหวงแหนเป็นอย่างยิ่งเมื่อได้ครอบครองนะครับทั้งนี้บางคนก็เล่าถึงประวัติท่านอาจารย์แปลกว่าเดิมทีเนี่ยท่านบวชที่ไหนก็ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดครับแต่ต่อมาท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดท่าเกวียนตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดจังหวัดนนทบุรีโดยมาอยู่วัดนี้เป็นเพียงพระลูกวัดธรรมดาท่านเป็นพระที่มีวิชาพอสมควรถือได้ว่าเป็นผู้แก่กล้าอาคมท่านหนึ่งเพียงแต่ว่าในขณะที่ท่านได้อยู่วัดท่าเกวียนนี้นะครับได้สร้างอนุสรณ์ที่ยังคงอยู่คู่วัดท่าเกวียนมาจนถึงทุกวันนี้อย่างหนึ่งนั่นก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองนอกจากนี้แล้วยังได้นำโลหะที่เหลือจากการหล่อท่านนำมาหล่อพระศรีอริยเมตไตรขึ้นอีกหนึ่งองค์เป็นพระบูชาองค์ไม่ใหญ่มากนักสูงประมาณหนึ่งศอกองค์ดังกล่าวเป็นพระบูชาที่ท่านจะนำติดตัวไว้ตลอดเวลานั่นเอง หลังจากท่านหล่อพระพุทธบาทจำลองแล้วเสร็จนะครับท่านได้จัดให้มีการปิดทองประจำปีขึ้นปีละสองครั้งวิธีการของท่านแปลกมากคือท่านจะนำไม้ไผ่ที่มีอยู่ในบริเวณวัดมาผ่าแล้วก็สานเป็นฝาแฝก ทำทางเป็นแบบเขาวงกตกั้นทางเดินสลับไปสลับมาเป็นค่ายกลโดยพระพุทธบาทจำลองตั้งไว้ตรงกลางผู้ที่จะเข้าไปปิดทองต้องหาทางเข้าไปถูกบ้างผิดบ้างเหตุที่ทำเช่นนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นปริศนาธรรมของท่านอย่างหนึ่งความหมายน่าจะเป็นการสอนให้คนรู้ว่าการเข้าถึงพระธรรมนั้นไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายอยู่ที่สมาธิสติและก็ปัญญาก็จะถึงซึ่งพระธรรมนั่นเองในเวลาต่อมาครับสมภารวัดมรณภาพลงในขณะนั้นเห็นจะมีแต่อาจารย์แปลกองค์เดียวเท่านั้นที่มีอาวุโสวัยวุฒิคุณวุฒิวิชาอาคมก็แก่กล้าสามารถที่จะปกครองวัดได้อย่างแน่นอนเสียแต่ว่าท่านไม่ใช่ผู้ที่มีแหล่งกำเนิดณที่นั่นจึงได้รับการต่อต้านจากผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่นั้นไม่ให้ขึ้นปกครองวัดด้วยเหตุดังกล่าวท่านจึงได้ย้ายไปจำวัดอยู่ที่ย่านคลองสองซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านโดยในสมัยนั้นมีสภาพทุรกันดารเป็นวัดเล็กๆมีพระจำพรรษาน้อยองค์ครับเหตุที่ท่านอาจารย์แปลกเนี่ยต้องสึกจากสงฆ์นะครับเกิดจากสมภารในสมัยนั้นเนี่ยนำสิ่งของล้ำค่าของวัดไปขายและก็นำเงินมาใช้ส่วนตัวอาจารย์แปลกท่านเห็นเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งจึงลุกขึ้นคัดค้านเพราะท่านถือว่าของในวัดทุกชิ้นเป็นสมบัติของสงฆ์ไม่ใช่ขององค์ใดองค์หนึ่งจนสร้างความไม่พอใจให้แก่สมภารครับถึงกับออกปากไล่ถ้าอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ออกไป เมื่อท่านได้ยินคำหยามเช่นนั้นท่านก็คิดว่าถ้าอยู่ต่อไปก็คงจะทำอะไรไม่ได้ท่านจึงตัดสินใจสึกออกมาสู้ทางโลกผลปรากฏว่าสมภารวัดกระทำความผิดจริงครับจำต้องสึกออกไปรับโทษตามกฎหมายนั่นเองแหละครับ ถ้าอาจารย์แปลกเองก็ไม่ได้กลับมาบวชอีกครั้งนะครับคงใช้ชีวิตอย่างสันโดษอยู่แต่ในเรือประทุนลำน้อยลอยเรือไปตามแม่น้ำลำคลองไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทางค่ำไหนก็นอนนั่นส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณหน้าวัดที่เรือท่านลอยผ่านเรือของอาจารย์แปลกจะไม่มีพายมีแต่ไม้ไผ่ สำหรับไว้ใช้ปักเป็นหลักผูกเรือเท่านั้น ทำให้มีการเรียกชื่อ อาจารย์อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าอาจารย์แปลกเรือลอยนั่นเอง เหตุการณ์ครั้งหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษาครับอยู่ดีๆเรืออาจารย์แปลกก็มาจอดหน้าวัดสะพานสูงทันทีที่อาจารย์แปลกถึงวัดก็เดินตรงเข้ามาที่กุฏิหลวงปู่กลิ่นทันทีแล้วตรงเข้ามากราบหลวงปู่กลิ่นอย่างนอบน้อมแล้วเอ่ยถามหลวงปู่กลิ่นว่าอาจารย์ลากเรือผมมาที่วัดทำไมครับหลวงปู่กลิ่นท่านก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่าน้ำปีนี้จะมีมากอยากให้มาอยู่ที่วัดเสียด้วยกัน แล้วก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งครับในปีนั้นเองเกิดมีน้ำมากจริงๆเหตุการณ์ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าหลวงปู่กลิ่นท่านรับรู้ด้วยญาณก่อนแล้วอาจารย์แปลกอยู่ที่วัดสะพานสูงซึ่งสามารถกล่าวได้ว่าหลวงปู่กลิ่นกับอาจารย์แปลกสามารถสนทนากันได้อย่างผู้รู้ผู้ถึงไม่ต้องกล่าวสาธยายให้มากความพูดกันง่ายๆคือรู้เขารู้เรารู้ระดับรู้ชั้นรู้วรรณะ วางตัวได้อย่างเหมาะเจาะเหมาะสมไม่ก้าวล่วงไม่เกินเลยมีแต่ความเคารพศรัทธาให้กันและกัน ซึ่งอาจารย์แปลกครับท่านจะให้ความเคารพหลวงปู่กลิ่นที่เป็นทั้งศิษย์พี่และเป็นทั้งอาจารย์มากทั้งนี้ท่านจะเรียกหลวงปู่กลิ่นว่าท่านอาจารย์ทุกคำจึงอาจจะพูดได้ว่าอาจารย์แปลกเป็นศิษย์ฆราวาสได้ร่ำเรียนวิชาการทำตะกรุดโสฬสมหามงคลมาจากหลวงปู่กลิ่นอย่างชนิดเต็มเปี่ยมในฐานะศิษย์สายตรงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นฆราวาสและก็ต้องถือว่าเป็นฆราวาสจอมขมังเวทแห่งวัดสะพานสูงขนาดแท้ นักเลงนักเล่นตะกรุดในยุคนั้นเนี่ยต่างแห่แหนเดินทางมาหาอาจารย์แปลกร้อยบางเพื่อให้ช่วยจารตะกรุด โสฬสมหามงคลเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวและก็เพื่อความเป็นสิริมงคลวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แปลกนั้นนะครับโด่งดังเรื่องเครื่องรางของขลังท่านก็ได้ปลุกเสกเอาไว้ด้วยกันหลายอย่างครับเช่นลูกอมผงพุทธคุณผ้ายันกันภัยตะกรุดโสฬสมหามงคลแต่ที่ได้รับความนิยมที่สุดนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั่วไปเนี่ยคือตะกรุดโสฬสมหามงคลที่ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนมาจากสายสำนักวัดสะพานสูงโดยมีอาจารย์คือหลวงปู่กลิ่นเป็นผู้ถ่ายทอดให้ความรู้จนแก่กล้าวิชาอักขระเลขยันต์ที่ลงไว้ในตะกรุดเป็นยันโสฬสมหามงคลดังเช่นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมและหลวงปู่กลิ่นทุกประการ ลักษณะที่แตกต่างในการสร้างตะกรุดของท่านอาจารย์แปลกคือท่านจะทุบโลหะ แล้วก็รีดค่อนข้างหนากว่าตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยม และหลวงปู่กลิ่น มีขนาดหนาบางหนึ่งเท่าตัว หรือสองเท่าตัวเลยทีเดียว และลักษณะม้วนตะกรุดเนี่ยจะม้วนให้มีรูร้อยตะกรุดกว้างใหญ่กว่า มองด้วยตาเนี่ยเห็นได้ชัดเจน ส่วนการลงรักถักเชือกที่จะพบเห็นส่วนใหญ่จะถักขึ้นทางขวามือ เช่นเดียวกันกับหลวงปู่เอี่ยมทุกประการ มีทั้งที่พอกผงและไม่พอกผง เชือกที่ใช้ถักเนี่ยมีทั้งด้ายสายสิญจน์แล้วก็เชือกปอแบบเส้นใหญ่ รวมแล้วตะกรุดของท่านอาจารย์แปลกเนี่ยเป็นเครื่องรางที่นำมาใช้ติดตัวแทนอาจารย์ท่านอื่น ในสำนักวัดสะพานสูงได้เลย มีเอกลักษณ์ที่แน่นอน ดูง่าย พุทธคุณครบทุกด้าน ยอดเยี่ยม เรียกได้ว่าครอบจักรวาลนั่นเอง ซึ่งชีวิตในบั้นปลายของอาจารย์แปลกนะครับ ท่านได้ย้ายไปอยู่ที่ปากคลองบางซื่อ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตรงข้ามวัดแก้วฟ้า โดยการชักชวนจากจ่ายูน ลูกศิษย์ที่เป็นทหารเรือ ชวนให้อาจารย์แปลกย้ายมาพักเป็นลักษณะกึ่งถาวร เพื่อทำพิธีในงานไหว้ครู และก็ลงกระหม่อมเพื่อเป็นสิริมงคล ต่อมามีลูกศิษย์มอบที่ดินให้ท่านใช้เป็นที่ปลูกบ้าน ย้ายจากที่เดิมมาอยู่ที่บริเวณใกล้วัดประดู่ธรรมาธิปัตย์ และก็ได้สิ้นบุญณที่แห่งนั้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือตำนานของอาจารย์แปลกร้อยบาง ที่แม้แต่พระเองยังเคารพนะครับ ลาข้ามเวลาวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ